สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยทีเด็ดเฮียเหมา วันนี้จะมาวิเคราะห์บอลโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกคู่เบเลเนนพบกับฟามาลิเคาในวันที่ 9 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 02:15 ของบ้านเราครับ เจ้าบ้านเบเลเนนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟามาลิเคาสถิติการพบกันของทั้งสองทีม 5 นัดหลังสุดรวมทุกรายการ เป็นเบเลเนนยังไม่เคยชนะเลย ฟามาลิเคาชนะ 3 และเสมอกันไป 2 เกมครับ เจ้าบ้านเบเลเนนสถิติ 10 นัดหลังสุดรวมทุกรายการ เป็นการชนะ 2 เสมอ 4 และแพ้ไป 4 เกม ผลงานก็ดูไม่ดีเลย มาฝั่งของทีมเยือนฟามาลิเคากันบ้าง สถิติ 10 นัดหลังสุดรวมทุกรายการ เป็นการชนะ 3 เสมอ 4 และแพ้ไป 3 เกม ผลงานก็ยังดูทรงๆอยู่ จากสถิติของทั้งคู่เฮียขอเอียงไปที่ฟามาลิเคาผลงานการเล่นศักยภาพทีมฟามาลิเคาได้เปรียบอยู่นิดหน่อย ก็ดูจากเจ้าบ้านเบเลเน่นแล้ว คงเป็นงานที่ไม่หนักเท่าไหร่ โอกาสที่จะมาเยือนคว้าชัยเก็บ 3 แต้มกลับบ้านนั้นคงสบายๆ สรุปแล้วเฮียเหมาคนนี้ขอพาทุกคนเลือกเชียร์ฟามาลิเคา